สวัสดีค่ะ พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายทุกคนเนาะค่ะ พ้อกันอีกแล้วเด้อค่ะ กับยายผึ้งแบ่งปัน มื้อนี้ยายผึ้งจะพามาเปิดราคาควายเด้อค่ะ เป็นคลิปจากทางบ้านค่ะ เพิ่นส่งมา พิกัดก็อยู่บ้านยางลุ่ม ตำบลไร่น้อย อำเภอเมือง จังหวัดอุบล เพิ่นก็มีควายแม่สาวน้อยเนาะค่ะ มาเปิดราคาอยู่ตัวหนึ่ง เป็นควายบ้านๆ เฮาเด้อค่ะ แม่สาวน้อย เพิ่นก็สูงอยู่ที่ 120 บวกค่ะตัวนี้ อายุกะเพิ่นบ่ได้บอกมาค่ะ แต่เบิ่งแล้วก็บ่น่าจะเกิน 2 ปีเนาะค่ะ น่าจะประมาณนี้ล่ะค่ะ เพิ่นก็เปิดราคาอยู่ที่ 37,000 บาทเด้อค่ะ 37,000 บาท รับประกันบ่มีตำหนิเด้อค่ะ ไผสนใจควายบ้านๆ เฮาเนาะค่ะ ราคากะพอซื้ออยู่เด้อค่ะ กะสามารถโทรไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับเพิ่นได้เด้อค่ะ หรือว่าไปเบิ่งตัวจริงอยู่บ้านเพิ่นเลยค่ะ สนใจกะโทรไปหาเพิ่นเลยเด้อค่ะ คุณฟิล์ม เบอร์โทรเพิ่นกะ 064-604-9235 บ้านยางลุ่ม ตำบลไร่น้อย อำเภอเมือง จังหวัดอุบล สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ